สวัสดีนะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอยู่กับช่องแอดจงนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ พอดีแอดจงเอาสูตรเนี่ยสูตรเมื่อวาน สูตรเมื่อวานมานะ สูตรเมื่อวานมามันเข้า เพราะสูตรนี้มันชอบย้อนหลังนะคะ สูตรนี้มันชอบย้อนหลังนะคะ เอฟ ซี เจ๊จงก็เลยเอาสูตรนี้มา นี่นะคะ เข้าอะไรบ้างแปดสองหกสองเจาะไม่เข้าเลยสักตา แปดสอง หกสองรอบแรกนะคะ โอ้ยไม่เข้าเลยในตาราง มารอบนี้หลุดนะ เอาสูตรเมื่อวานดึงมานะคะ เข้าอะไรเข้าหนึ่งสาม เข้าสองห้า ถือว่าผลงานโอเคเลยสุดๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะมันแตกต่างจากสูตรช่องเจ๊จงนะคะเพราะว่าสูตรนี้เราเจ๊จงเอามาลองดู ว่า ว่าโอเคไหม สองเก้าใช่ไหม เก้ามา อันนี้สูตรย้อนหลัง ไหม สูตรย้อนหลังจริงๆอันนี้เด่นเก้ากับสาม มารอบนี้เก้ากับสามเลย ช่วงนี้สามเดินดีนะคะ เอฟ ซี ช่วงนี้สามเดินดีนะ เนี่ยต้องติดสามทุกๆอันเลยเนี่ย เนี่ยสามเดินดีมากๆเลยนะคะทุกอันเลยมีแต่สาม เนี่ยก็สามนี่ก็สาม อืม นี่นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม แอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ เดี๋ยว แอดจงจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใต้ล่างคลิปให้นะคะเป็น ช่องเป็นเป็นไลน์เจ๊จงพารวยนะคะใครอยากเข้ากลุ่มเป็นสมาชิกนะคะ นี่นะคะสำหรับกลุ่มเจ๊จงมีแต่ วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี Super วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี แบบธรรมดาก็มีนะคะ เอฟ ซี ชุดงบน้อยก็มีนะคะใครอยากเข้ากลุ่มไหนเลือกเลยนะจ๊ะสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เป็นแนวทางนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะ มาลุยต่อ วันที่ ยี่สิบสี่ นี่นะคะ สูตรมัดรวมนะคะ มีสาม มีสี่ มีหก มีแปด มีหก มีห้านะคะ นี่นะจ๊ะ จริงๆช่องนี้ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะ ช่องนี้ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี มันเหนื่อย เพราะว่า ไม่ผ่านกฎ นี่นะ สามกับสี่นะคะ มันไม่ผ่านกฎ เหนื่อย สามอะไร สามหก สาม แปด สาม หกมีสองตัว เดี๋ยวเปลี่ยน สาม ห้า อยากเอาใส่สองนะ อยากใส่สองมากเลยอะ ใส่หนึ่งนะ ใส่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี อันนี้หนึ่งนะ หนึ่งนะคะ นี่นะ เน้นรูดไปเลยนะคะ เพื่อความชัวร์ในการตามเจาะแค่นี้พอ วันนี้มีเบิ้ลไหม ไม่มี นี่นะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ทุกการทุกทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจ๊จงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เริบเริบบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ